มันมีเพลงหนึ่งอะอยากฟังอันนี้ผมอยากฟังเองส่วนตัวนะไม่เอา อย่ากูมึงเลยครับอย่าพูดกูกับกูเลยครับอย่างนี้
โหไอ
มีเพลงหนึ่งที่พี่แต่งไว้ส่วนตัวนะนี่ผมชอบเอง คุณจะชอบหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมอยากฟัง
อะไรวะนี่เราเลิกตี 2ก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อ๋อ
แต่ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวแมนยูลิเวอร์พูลมันด่าเอาครับพี่
สบาย
ฟังเป็นเพื่อนผมนะ
วันหนึ่งผมขับรถไปรถติดนะฮะ <laughs> แล้วมันมีคอรถขายคอหมูย่างมันจอด แล้วมันจอดอยู่ข้างๆโปสเตอร์หมูยอแม่อะไรสักอย่างนะฮะแล้วก็แบบเฮ้ย คอหมูย่าง คอหมูย่างข้างหมูยอคอหมูย่างข้างหมูยอ มันกลายเป็นเพลงนี้แหละครับผม เหน็ดเหนื่อยกายา เป็นพ่อค้าหมูย่าง เดินเข็นรถเข็นเกะกางขายคอหมูย่างที่ข้างถนน เหนื่อยใจเหลือแสนอยากมีแฟนสักคน เคียงข้างกันบังคอทอนขนอยากพอคนเคล้าคลอ ออกเดินตามทางย่างหมูกลางย่างเก้า เจอฝนก็เลยตุยเอาฝนมาหูเราก็เน่าสิหนอ จอดคอหมูย่างข้างทางร้านหมูยอ ที่สัญจรเปียกปอนมาขอแม่เนื้อเย็นจงเห็นใจ ให้พึ่งพิงให้ซบอิงไอ อุ่น เมตตาการุณรูปสวยและรวยน้ำใจ เอ่ยปากละเมอรักเธอทั้งวันฉับพลันทันใด ฝนพรำขี้หมูก็ไหล แต่ดวงใจไม่จางพี่มีใจเดียวใช่เกี้ยวพาเล่นเล่น ต้มตุ๋นนึ่งทอดไม่เป็นเนื้อเย็นเชื่อเธอที่เกิดมาย่าง จะจอดตรงนี้ นี่คือปลายเส้นทางเอียงมานอจอดคอหมูย่างข้างหมูยอ จนตาย ให้พึ่งพิงให้สบอิงไอ อุ่น เมตตาการุณรูปสวยและรวยน้ำใจ เอ่ยปากละเมอรักเธอทันควันฉับพลันทันใด ฝนพรำขี้หมูก็ไหลแต่ดวงใจไม่จางที่มีใจเดียวใช่เกี้ยวพาเล่นเล่น ต้มตุ๋นนึ่งทอดไม่เป็นเนื้อเย็นเชื่อเธอที่เกิดมายาก จะจอดตรงนี้ นี่คือปลายเส้นทางเกียมพนอจอดคอหมูย่างข้างหมูยอ จนตาย
อย่าลืมนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานมีอัลบั้มโปรโมทหน่อย
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
โปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย
ทำอยู่นะหาทุนอยู่นะทำอยู่ทยอยทำอยู่
อ้าวหาทุนอยู่ได้ยินนะครับ
ใครเป็นเจ้าของหมูยอ สบู่หอมนกแก้วกะปิน้ำปลาบอกได้พี่
บางคนไม่ถึงหมูยอเป็นประมาณแหนมอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับที่นี่
โอ้แต่แหนมที่ห่อมันอยู่ใหญ่
ครับอ๋อ หลายคนคงไม่ถึงหมูยอเลยประมาณแหนมอะไรพวกนี้
กลิ่นอาจจะได้
ผมนี่แหนมตุ้มจิ๋วเลยนะครับที่นี่ครับผม
เหรอครับ โอ้เปรี้ยวนะเปรี้ยวมากนะ
ไปชิมมาดิ